ไหนน้องมีแว่นตามาให้ดูด้วย
นี่ครับพี่เอามาโชว์เลยมาโชว์ช่างให้ดู
เป็นไงบ้างครับแว่นตา
ก็ ใส่แล้วมัน
ใส่แล้วเป็นไงใส่ดูเลย
ตลกตลกอะพี่เดี๋ยวมันเอียงสายเอียง
นี่ขามันโกงๆนะ
ขาโก้งเลยพี่เนี่ยดูดิเห็นไหม
อ๋อ
ไม่แนบไม่ชิดไม่อะไรเลยแล้วก็
ไหนๆต้องเข้ามาดู
เละเทะหมดเลย
นี่มาจากที่ไหนเนี่ย
มันโป่งพี่ มันโป่ง ลองดูหน่อย
รู้จักร้านผมได้ไงอ่ะ
เปิดเจอนี่แหละพี่บอกว่าแว่นตาพูดถึงแว่นตาแว่นตาเด้งขึ้นมา
ในแอปอะไร
ทั้ง TikTok ทั้งเฟซเลยตอนนี้คุยกันเรื่องแว่นตาคุยกับเพื่อนๆแว่นตาแว่นตา
อ๋อ โอเคโอเคไหนมาดูเรื่องแว่นนะครับนี่คือขาข้างนี้โก่งมากเลยคือโก่งเนี่ยข้างนี้ก็ไม่ผิดรูปอะไรเท่าไหร่เนี่ยขามีเบี้ยวเอียงนิดหน่อย ทรงแว่นเบี้ยวนิดหน่อย แล้วก็ขาโก่งมาก เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมขึ้นไปทำข้างบนให้เดี๋ยวค่อยลงมาให้น้องลองดูว่าเป็นยังไงบ้างครับ วิธีการแก้ของแว่นอันนี้นะครับ คือผมจะบอกทุกๆครั้งในการก่อนที่จะแก้คือก่อนที่คุณจะทำด้วยตัวเองคือคุณต้องรู้ก่อนว่าแว่นอันที่มีปัญหาเนี่ยมันมีปัญหาที่จุดไหนแล้วเราก็แก้ให้ตรงจุดแล้วแว่นมันจะกลับมาใช้ได้แบบปกติครับ แว่นอันนี้คือทรงแว่นเบี้ยวนิดหน่อยขาข้างนี้โก่งนะครับข้างนี้โค้งโค้งงอผิดรูปแบบครับ เราก็มาแก้ทั้งตรงขาแล้วก็ตรงทรงแว่น อันนี้ต้องบอกว่าอันนี้ถ้าอันนี้อย่าทำเองอันนี้มันเสี่ยงมากอันนี้คือเลนส์พลาสติกเนี่ย Ray-Ban เลนส์พลาสติก โดนความร้อนไม่ได้เลยเนี่ยต้องบังต้องกันไว้หมดเลยแล้วต้อง เป่าก็ไม่ได้ใกล้ใกล้ไม่ใกล้มากไม่ได้ อันนี้ โหนี่ไม่ไปเลยอ่ะ นี่บอกว่าแว่นไม่ไปเลยที่เป่ามานี่ไม่มีประโยชน์เลยแข็ง แทบไม่อ่อนลงเลย นี่ผมเป่าเกือบ2 นาทีนะ ยังไม่รู้สึกว่ามันอ่อนเลย แต่ก็อ่อนลงนิดหน่อย พอปรับทรงได้อยู่ อันนี้ผมปรับทรงกลับมาก่อนนะตอนแรกข้างนี้กระดกนะ ทรงมันผิดรูปข้างนี้กระดกคราวนี้กลับไปเป็นข้างนี้กระดกนะ ที่ข้างนี้กระดกเพราะว่าขามันเบี้ยวไงเดี๋ยวค่อยไปแก้นี่เราแก้ทรงก่อน คราวนี้กลับมาแก้ที่ขานะครับขาข้างนี้ที่มันงอผิดรูปเนี่ยครับ ขาที่เป็นงอผิดรูปก็ปรับกลับไปนะครับ เพราะมันงอเข้ามาผิดรูป แต่พองอกลับไปนะครับ ขาซ้ายขวามันแทบจะกลับมาตรงเลยเห็นไหมไม่กระดกแล้ว ตอนนี้เราก็มาเช็ครายละเอียดอีกนิดหน่อย ขาข้างนี้ยังกลางอยู่นะครับ นี่อะไรอีกนิดหน่อย อ่ะแค่นี้ก็ตรงแล้วเนี่ยเข้ารูปแล้วลองถ่ายดูตรงๆนะครับอันนี้คือเข้ารูปแล้ว เนี่ยปรับทั้งขาปรับขาปรับทรงปรับเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างเข้ารูปเนี้ยครับ ถ้าเราแก้ปัญหาได้ตรงจุดอะแว่นมันจะกลับมาใช้งานได้อย่างดีเลยนะ อย่างนี้ก็คือเดี๋ยวลงไปลองเดี๋ยวลงไปให้น้องลองดูว่าเป็นไงบ้างครับเดี๋ยวให้น้องลองดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ ใส่ดูเลย
ยิ้มเลย ยิ้มอ่ะ
เนี่ยยิ้มเลยเนี่ยเมื่อกี้ไหมแว่นไม่ตรง
อืมใช่ใช่ใช่เมื่อกี้มันกดสายทิ้งขวา
เบี้ยวๆนะ ผมปรับทั้งทรงแว่นทั้งขาแว่นที่โค้งงอไม่ตรง
อืม อืม
และปรับเรื่องความ ก้มแล้วตกด้วยลองก้มดู
จะตกใช่ไหม
ก้มไม่หล่นก็ไม่หล่นแล้วเนี่ยไม่หล่นก็ไม่หล่นแล้วมี
อืมโอเค
ให้มันเหลืออยู่นิดๆให้มันตกให้มันขยับได้นิดๆครับอย่าให้มันแน่นเกิน
อ่าอ่า อ่า อ๋อ
โอเคไหมโอเคไหม
ได้ได้ได้ดีดีดีมั่นใจอะมั่นใจขึ้นเยอะเลย
โอเคไหมครับ กับตอนแรกอะตอนแรกเป็นไงกับตอนแรก
โอ้โห ตอนแรกก็คือว่าถ้าไม่ได้มานี่ก็ทิ้งอ่ะ มันใช้ไม่ได้ใช่ป่ะพี่ก็เห็นอยู่ทรงใช่ไหม
<laughs> โอเคใช้ได้เลยไหม
ถ้ามาไม่ได้ก็ทิ้งอ่ะ
โอเคขอบคุณที่ไว้ใจครับผมโอเคคร
ครับคุณพี่โอ้ยินดีครับยินดีคัรับโอ้สุดเลย
บ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แน่นอนแน่นอนเจ๋งเลย